สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเชียงใหม่ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง บูรณาการการสมมาตรสู่ร่มมหัศจรรย์
การสมมาตรสู่ร่มมหัศจรรย์ทู
ทู in วัน
in one
Integration of symmetry for creating in the for creating the magic umbrella two in one ดิฉันเด็กหญิงปิยธิดาไข่ทอง
ดิฉันเด็กหญิงนุชยาผลอุดม
ดิฉันเด็กหญิงรัตนวลีบุญถีชินวิวัฒน์
วันนี้พวกเราจะพาทุกท่านชมวิธีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกันค่ะ
เฮ้อวันนี้ฝนตกอีกแล้วดีนะเนี่ยที่เราเอาร่มมา
รอฉันก่อนโมฟิลฉันไม่ได้เอาร่มมา ขอฉันไปด้วยคนนะ
ได้สิได้สิ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะเธอว่าไหมโมฟิล
นั่นสิ เพราะว่าคงเป็นหน้าฝนละมั้งฝนก็เลยตกบ่อย
แต่พอถึงช่วงหน้าร้อนแล้วร่มก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากเราจะออกไปข้างนอกและแดดร้อนจริงๆ เราถึงจะต้องพกร่มกัน ถ้าเราจะทำให้ร่มมีประโยชน์มากขึ้นใช้งานได้หลายอย่าง เราจะทำยังไงกันดีนะ
นั่นสิ
ฉันได้ยินที่พวกเธอพูดกัน ฉันคิดว่าร่มน่าจะทำได้หลายอย่างนะ เราลองทำร่ม two in one กันไหม
แล้วร่ม two in one เป็นยังไงเหรอ
คือร่มที่สามารถแปลงเป็นกระเป๋าได้ เพื่อใส่สัมภาระ
น่าสนใจเลยเนี่ย พวกเราลองทำกันดูไหม
งั้นเราไปทำกันเลย
งั้นพวกเราไปทำกันเลย วัตถุประสงค์ของการการศึกษาค้นคว้า หนึ่ง เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้มนุษย์สัมภาระไม่เปียกชุ่มและสามารถใส่สิ่งของได้ สอง เพื่อนำความรู้คณิตศาสตร์เรื่องการสมมาตรการหมุนเศษส่วน รูปร่างเรขาคณิต และโปรแกรม ibisPaint มาช่วยในการสร้าง สาม เพื่อรีไซเคิลสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นิยามศัพท์เฉพาะ หนึ่ง ร่มมหัศจรรย์ two in one คือผลิตภัณฑ์ร่มที่สามารถแปลงเป็นกระเป๋าได้ เพื่อใส่สัมภาระ ซึ่งใช้หลักการความรู้คณิตศาสตร์เรื่องการสมมาตร การหมุนเศษส่วน รูปร่างเรขาคณิต และโปรแกรม ibisPaint ประยุกต์ใช้ในการออกแบบและสร้างผลิตภัณฑ์ สอง โปรแกรม ibisPaint คือโปรแกรมที่ใช้ในการออกแบบร่มมหัศจรรย์ two in one สาม ร่ม คือเครื่องมือที่ใช้ในการบังแดดบังฝน มีด้ามถือ สามารถหุบได้ จึงพกพาได้สะดวก สี่ กระเป๋า คือเครื่องมือที่มีรูปร่างคล้ายๆถุง สามารถใส่สิ่งของสัมภาระได้ ขอบเขตของการศึกษา หนึ่ง ศึกษาเนื้อหาคณิตศาสตร์เรื่องการสมมาตร การหมุน เศษส่วน รูปร่างเรขาคณิต และโปรแกรม ibisPaint สอง ศึกษาการสร้างต้นแบบบูรณาการการสมมาตรสู่ร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน สาม ศึกษาการสร้างผลิตภัณฑ์บูรณาการการสมมาตรสู่ร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน ระยะเวลาในการดำเนินงาน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ประโยชน์ที่จะได้รับ หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง การสมมาตร การหมุน เศษส่วน รูปร่างเรขาคณิตในการออกแบบร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน สอง นักเรียนสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน โดยการนำหลักการทางคณิตศาสตร์ และการงานอาชีพ มาประยุกต์ใช้ สาม นักเรียนได้นำเศษผ้าที่เหลือมารีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำผลิตภัณฑ์ เอกสารที่เกี่ยวข้อง ผู้จัดทำได้รวบรวมแนวคิด ทฤษฎี และหลักการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ หนึ่ง การหมุน คือ การแปลงทางเรขาคณิตที่มีจุดตรึงจุดหนึ่งเป็นจุดหมุน โดยจุดทุกจุดจะหมุนบนระนาบตามเส้นทางที่กำหนดด้วยขนาดของมุม การเคลื่อนที่ด้วยการหมุนจะต้องใช้จุดจุดหนึ่งหรือแกนแกนหนึ่งเป็นศูนย์กลาง ซึ่งจะแสดงในรูปขนาดของมุม สอง สมมาตร คือ รูปสองรูปหรือรูปรูปเดียวที่แยกออกเป็นสองส่วน เมื่อนำทั้งสองมาทบกันสามารถทบกันได้สนิท สาม เศษส่วน คือความสัมพันธ์ตามสัดส่วน ระหว่างชิ้นส่วนของวัตถุหนึ่งเมื่อเทียบกับวัตถุทั้งหมด เศษส่วนประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วน สี่ รูปร่างเรขาคณิต หมายถึงภาพที่มีเส้นและทิศทางที่ปลายมาบรรจบกัน รูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้น รูปร่างเรขาคณิต มีความสัมพันธ์กับคณิตศาสตร์ที่สามารถวัดความกว้างยาว สูง และสามารถเปรียบเทียบสัดส่วนได้ รูปเรขาคณิต แสดงเส้น มุม ด้าน ห้า โปรแกรม ibisPaint เป็นโปรแกรมที่สามารถออกแบบการวาดภาพจากจินตนาการและความเป็นจริง ทั้งการวาดการ์ตูน รวมถึงการวาดภาพที่เกี่ยวกับการเรียนการสอน
วิธีการดำเนินงาน หนึ่ง วางแผนดำเนินงาน ได้ประชุมกับครูที่ปรึกษาโครงงาน ในในวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเลือกหัวข้อในการทำโครงงานคณิตศาสตร์ แล้วนำไปอภิปรายในกลุ่ม จนสรุปได้ว่าจะทำโครงงานคณิตศาสตร์เรื่อง บูรณาการการสมมาตรสู่ร่มมหัศจรรย์ ทู อิน วัน จึงอยากพัฒนาร่มให้มีประโยชน์มากขึ้น โดยการนำความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ เรื่องการสมมาตรมาบูรณาการ ใช้กับการสร้างชิ้นงาน โดยได้รับแรงบันดาลใจจากพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สอง ศึกษาข้อมูลความรู้ ศึกษาความรู้ศึกษาความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์ และเอกสารอ้างอิง เพื่อนำมาบูรณาการกับคณิตศาสตร์ สาม แบ่งงานรับผิดชอบ พูดคุยกับครูที่ปรึกษาก่อนลงมือทำภายในระยะเวลากำหนด สามสิบสาม วัน โดย วางปฏิทินการทำงาน เพื่อให้ทุกคนเตรียมพร้อมและรับผิดชอบงาน
ขั้นตอนและวิธีการสร้างร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน ค่ะ หนึ่ง พับโครงร่มของร่มเก็บ และเก็บขาของโครงร่ม พับผ้าเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ของผ้ารูปแปดเหลี่ยม จากนั้นใส่สายกระเป๋า และได้กระเป๋าที่แปลงจากร่มค่ะ
สรุปผลการดำเนินงาน จากการศึกษา โครงงานบูรณาการการสมมาตรสู่ร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน จะเห็นได้ว่าเราได้มีการใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องการสมมาตร การหมุน รูปร่างเรขาคณิต เศษส่วนและโปรแกรม ibis Paint ในการนำมาออกแบบเพื่อที่จะได้รูปร่างและรูปทรงของร่มเท่ากันและเพื่อความสวยงาม นอกจากนี้ยังสามารถนำมา นอกจากนั้นยังสามารถตอบสนองความต้องการของสังคมในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดี
เป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน หลังจากที่ได้รับชมและรับฟังถึงกระบวนการสร้างร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน ทุกท่านสามารถรับชมได้ทาง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวฟ้าขาว โรงเรียนวัฒโนไทยพายัพจังหวัดเชียงใหม่ ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ได้รับชมและรับฟังคลิปวิดีโอของพวกเราในวันนี้ พวกเรานักเรียนชาวฟ้าขาว หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลิตภัณฑ์ บูรณาการการสมมาตรสู่ ร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน ของพวกเราจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับท่านที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราจะมีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์ บูรณาการการสมมาตรสู่ร่มมหัศจรรย์ ทู in วัน ของพวกเรา ได้นำไปเสนอแก่ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ